ข่าวต่อไปค่ะพาคุณผู้ชมนะคะไปดูบรรยากาศนะคะที่จังหวัดสุโขทัยกันค่ะทีมพารามอเตอร์สุโขทัยขึ้นบินวันที่ 3 แล้วนะคะช่วงเช้าเจอฝนลงมาโปรยปลายเลยค่ะแต่ไม่ยอมถอยเดินหน้าประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ค่ะ ทีมพารามอเตอร์สุโขทัยร่วมกับสมาคมเตือนภัยพิบัติภาคเหนือสนับสนุนโดยกกต.จังหวัดสุโขทัยขึ้นบินเพื่อประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องประชาชนไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันอาทิตย์นี้ 14 พฤษภาคม 2566 โดยเช้าวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะได้บินขึ้นไปที่อำเภอสวรรคโลกเป็นที่แรกแต่เนื่องจากสภาพอากาศในวันนี้มีฝนตกลงมาค่ะในพื้นที่จึงจำเป็นต้องหยุดบินชั่วคราวจากนั้นในช่วงบ่ายเมื่อสภาพอากาศดีขึ้นแล้วนะคะท้องฟ้าเริ่มเปิดก็ได้บินขึ้นซ้ำอีกรอบหนึ่งที่อำเภอทุ่งเสลี่ยมอำเภอสวรรคโลกและอำเภอศรีนครค่ะเป็นระยะเวลา 1 ชั่วโมงนะคะโดยทุกจุดทำการบินจำนวน 3 ร่มลากป้ายเชิญชวนเลือกตั้งนะคะทั้งนี้ค่ะทางด้านของท่านนายกสมาคมเตือนภัยพิบัติภาคเหนือนะคะก็ได้กล่าวว่าผู้ปฏิบัติการบินประชาสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่มีใครย่อท้อต่อสภาพอากาศเลยนะคะเพราะว่าทุกคนอยากเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้มากที่สุดค่ะ
ครับนอกจากนี้คุณสมเกียรติพิมพาครับประธานชมรมร่มบินพิษณุโลกเข้าร่วมบินประชาสัมพันธ์ในครั้งนี้ด้วยโดยกกต.จังหวัดสุโขทัยให้การสนับสนุนประชาสัมพันธ์ครั้งนี้อย่างเต็มที่